สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอ่านไพ่ประจำเดือนค่ะ ก็อันนี้เป็น Message in March นะคะ หรือว่าข้อความในเดือนมีนาคมค่ะ ก็เหมือนเดิมเลย อันนี้หนึ่ง shuffle ไพ่มาแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย มันมีสารอะไรที่เราควรรู้ หรือว่าสิ่งที่เราควรนำคำแนะนำอะค่ะไปปรับใช้เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับเรา หนึ่งมีไพ่ไว้สองใบเนาะ ก็เรามาลองดูกันเลยกันว่าเราได้ไพ่อะไรกันบ้างค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ จะเป็นไพ่ Divine Support ค่ะ โอ้ ดีจังเลยอะ ต่อมาไพ่ใบที่สองนะคะ จะเป็นไพ่ Steadfastness ค่ะ สารที่ได้รับในเดือนนี้นะคะ หนึ่งมองว่าในเดือนนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่ตัวเราอะค่ะ อาจจะต้องใส่การโฟกัส ใส่ความจดจ่อ มีความตั้งมั่น แล้วก็มีศรัทธาต่อเป้าหมายของเราที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ ที่ผ่านมาตัวเราอาจจะรู้สึกหรือว่าสงสัยอะ มันเหมือนมีความไม่มั่น ไม่มั่นคง มีความหวั่นไหวต่อคำพูด ต่อความคิดของคนอื่น หรือแม้กระทั่งเป็นตัวเราเองก็ตาม อย่างบางคนนะคะอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าตัวเราเองไร้ค่าหรือว่าอาจจะไม่ดีพอ แล้วสาเหตุอะจริงๆมันอาจจะมาจากการที่รู้สึกว่าสิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เรารอคอยอะมันยังมาไม่ถึงหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราต้องการสักทีอะแต่ว่าในเดือนมีนาคมนี้ค่ะหนึ่งมองว่าความมุ่งมั่น ความอดทน แล้วก็การเพียรพยายามไม่ยอมล้มเลิกกลางคันเนี่ยมันจะทำให้สิ่งต่างๆอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่ตัวเรากำลังทำอยู่อ่ะตัวเราจะได้รับการจัดสรรแล้วก็นำทางไปโดยจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเราเคารพนับถือ ใครที่เคยขอความช่วยเหลืออะไรไว้ในเดือนไว้อะค่ะ ในเดือนนี้ตัวคุณจะสามารถติดต่อกับ ดี วาย ที่คุณเคารพได้ ซึ่งอาจจะมาในรูปของแบบอยู่ๆคุณอาจจะมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำอะไรสักอย่าง มีความคิดมีไอเดียที่มัน pop up ขึ้นมาในหัว หรือว่าเป็นเสียงภายในของตัวเราอะค่ะ ที่มันอาจจะเตือนตัวเราว่าสิ่งใดที่เราควรทำหรือไม่ควรทำ แม้กระทั่งการที่เปิดใจรับฟังคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดเอ่ย คำแนะนำคำตักเตือนวงเล็บในแง่ดีนะคะ <laughs> ด้วยใจที่เป็นกลางอ่ะ มันจะช่วยให้ตัวเราอะค่ะ มีการได้รับสารหรือว่าได้รับคำตอบบางอย่างที่ทำให้ตัวเราอ่ะเกิดการตื่นรู้ไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ แล้วสิ่งที่เราควรทำในเดือนนี้นะคะ คืออย่างแรกคือการมีศรัทธาที่มั่นคงในเป้าหมาย และจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าสิ่งที่เราตั้งใจและมุ่งหวังไว้อะเราสามารถทำมันให้เป็นความให้มันสำเร็จและเป็นจริงได้ อย่างที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดใจยอมรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างค่ะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ อยากให้ตัวคุณนะคะกลับมาอาจจะสวดมนต์ หรือถ้าใครไม่ถนัดในการสวดมนต์ด้วยตัวเองก็อาจจะเป็นฟังบทสวดของอาจจะเป็นบทพ่อ องค์พระพิฆเนศเองก็ได้ หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็ได้อะค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราค่ะ ส่วนสิ่งที่เราไม่ควรทำเลยนะคะ ในเดือนนี้ อย่างแรกคือการใช้จ่ายเงินด้วยอารมณ์ค่ะ มันจะทำให้การใช้จ่ายเงินเล็กๆบานปลายไปเป็นก้อนใหญ่ค่ะ อย่างที่สองคือการใช้ชีวิตโดยเอาตัวเราอะค่ะ ไปขึ้นกับปัจจัยภายนอกหรือว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำของคนอื่น ว่าเขาจะพูดเขาจะคิดยังไงเขาจะทำอะไรแล้วเราถึงจะ action ต่อจากนั้น อยากให้เราอะค่ะ มีความตั้งมั่นในสิ่งที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ เป็นหลัก อย่างที่สามนะคะ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ และก็รีบตัดสินผู้คนหรือว่าเรื่องราวต่างๆ โดยที่เราอาจจะไม่มีข้อมูลมากมาย หรือว่าไม่มีข้อมูลเพียงพอค่ะ โอเคค่ะ ก็สารในเดือนนี้ก็น่าจะมีเป็นประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของทุกๆคนค่ะ ขอให้เรื่องราวที่เข้ามาทำให้เรายิ้มได้ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจกันนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าสารที่เราได้รับฟังเนี่ย มันไม่ใช่สารของเราเหมือนเดิมเลยเนาะ นี่เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวม ขอให้ทุกคนทิ้งสารนี้ไว้กับหนึ่ง อย่านำสารกลับไป เพราะว่าความคิดของเรามันมักดึงดูดสิ่งที่เราคิดเข้ามาหาเราเสมอค่ะ ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ